Platsen
Ja.
det blir varmt.
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะเด้อ พอดีสาวสกลมาอัน ย่างก็เลยมาพ้ออัน นี่ มารับชมสวนผักด้วยกันนะคะ รับชมสวนผักสวยๆงามๆด้วยกันนะคะ งามค่ะพี่น้องเพิ่นปลูกนะคะ
Det är liksom
kvadratmeter.
นี่ก็เป็นต้นหอมกระเทียมนะคะ พี่น้องจ้า สวยค่ะหมองนี้เฮาบ่ได้มาหลายปีแล้วพี่น้องจ้าบ่ได้มาก็เลยมาแวะเบิ่งเห็นแบบ สุดยอดนะคะ เพิ่นอันเฮาก็เฮ็ดนะคะ
I mina ögon det viktigaste, jag som kan ner förra året,
นี่นะคะ สวนผัก
det
ตัวนี้ แบบระบบสายน้ำหยดนะคะ ระบบสายน้ำ วางแบบสายน้ำ แบบนี้เลยนะคะ นี่พี่น้อง นี่นะคะเนี่ยแล้วเพิ่นก็ต่อใส่แบบนี้นะคะ โอ้ยเสือ นี่นะคะ ระบบน้ำนะคะ
Det är jättesnyggt. Nu faktiskt
นะคะ เจ้าของนะคะ เจ้าของ
Det sista steget hade ju varit såklart en egen anslutningspunkt.
สวยมากค่ะพี่น้อง ระบบการปลูกผักในสวีเดนนะคะ
Anslutningspunkt
นี่ก็เป็นเปลือกไม้เนาะ เศษไม้นะคะ เอามาวางให้เดินแบบจะได้บ่
Så hade vi haft en egen
เฉอะแฉะแล้วก็ช่วยในเรื่อง ทากนะคะ ทากจะได้บ่ต้องเข้ามานะคะ
skicka med
เพราะว่าค่ะมีแต่หญ้ากับทากนะคะทีนี้เพิ่นก็เลย ใช้แบบนี้นะคะ เดินแบบ สะดวกสบายนำนะพี่น้อง <coughs> สวยนะคะ สวยสวย ขออนุญาตเพิ่นถ่ายแล้วนะคะเพิ่นว่าอัน
Man är alltid
เอาโปรโมทให้ฉันนำแนวว่าซั่นนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้นะคะพี่น้องดอกไม้
Nej.
อันนี้ก็เป็นผัก
Nej.
ในหม่ง
Nu i den här tomten där arrenderar ni eller?
Nej, det är vi har inte.
สวยงาม
Låna det.
นี่นะคะ
Ja.
Vi har bra kontakt.
Ja. Nu är det, dessutom är det ju liksom, det är ju roligt för alla att titta på och se.
Ja, vi säljer.
Ja.
สวยงาม สวยงาม สวยงามนะคะ
Wow, vad roligt!
Och det är ju också att det, alltså,
สร้างระบบน้ำแบบนี้เลยนะคะ
Man breddar säsongen.
ระบบน้ำ
breddar säsongen och liksom.
สายยางสอง แล้วก็เพิ่นก็เอาเขามองนี้นะคะ นี่ตอนนี้แล้วเพิ่นก็เปิดน้ำมองนี้นะคะ
Ja.
ก็เปิดน้ำมองนี้นะคะ แล้วก็น้ำก็จะ ทำงานของเขาเอง
Det behöver ju vara mer än att
กระเทียม
det är fint.
อันนี้ก็เป็นโซนดอกไม้นะคะ โซนดอกไม้ นี่ผัก
Ja.
บรอกโคลีนะ คะ นี่
Det märker du ju.
เป็นต้นบรอกโคลีนะคะ
Som
Som bor där. Nej, det är liksom en metamorfos som är
มะเขือเทศ มะเขือเทศใน
helt förbjuden. Men å andra sidan är det mycket kunder för er.
เฮือนน่ะ นะคะ
För oss är det toppen.
ก็เป็นดอกไม้ ดอกไม้บ้านเฮานะพี่น้องดอกหยังสาวสกลจำชื่อบ่ได้
Alla mer hit och pratat med grannar
เนี่ยนะคะ
Sara kör blommor, det är ganska kul.
ดอกไม้เพิ่นปลูกยาวไปเลย
Det är också ganska
อันนี้ก็เป็นแบบว่าเพิ่นเฮ็ดแบบจองอินเทอร์เน็ตนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจะเอา ถ่ายอันนี้เป็นผักของเพิ่นนะคะ ผัก เป็น
Ja, det ränta.
ปลูกมะเขือเทศนะคะเพิ่นปลูกมะเขือเทศ นี่นะคะเฮือนเพิ่น สวยนะคะ บ้าน เวลาสาวสกลความฝันสาวสกลอยากได้แบบนี้แหละ งานผักแบบนี้นะคะ พี่น้อง งานผักแบบนี้ งามสวยงาม นะคะ ผักอันนี้ผักที่เพิ่นเพาะปลูกแล้วเพิ่นจะเอาออกมาปลูกข้างนอกนะคะ เป็นสลัด อันนี้ก็เป็นถั่วโอ อันนี้ไม่รู้ว่าต้นหยังด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ อันนี้ก็เป็นสลัด อันนี้ก็เป็นใบแมงลักนะคะ นี่ดอกไม้ ดอกไม้ อันนี้ก็เป็นสลัด นี่เหมือนสลัดบ้านเราเลย อันนี้เป็นดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นผักต้นข้าวโพด นะคะเป็นเห็นระบบ อันนี้ก็เป็นโซนดอกไม้นะคะ แต่ว่ายังไม่ออก โอ้ยสุดยอดสวยงามนะคะพี่น้อง โอเคนะคะ อย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
Och god lycka här med allting framöver.
สวยๆนะคะ ได้กับบธรรมชาติด้วย
I år har vi
เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นป่าหมดนะคะ พี่น้อง เป็นป่าหมดเดี๋ยวนี้บ้านเรือน โอ้โหนะคะ บ้านเรือนแบบ
säljsäsongen. Det är svårt.
เต็มกระจุยกระจายไปเลยนะ คะ
Det kommer ta till
ป่าเห็ดหายอยู่นะคะ
ingen jävel hemma.
Det blir
Augusti, september.
เนี่ยชอบแบบนี้มากเลยนะคะ เมียเพิ่
Man kanske hittar någon
นจบการเกษตรมากนะคะ พี่น้องเพิ่นก็เลย
mycket över liksom.
มาเฮ็ดการเกษตร นะคะ
Jag har ganska bra kontakter här i kommunen med olika
Ja, restauranger.
สวยงามมาก
restauranger har vi börjat fundera lite på. Man kan alltid prata med lokala handlare så man får liksom stå utanför eller göra någon grej.
นี่แหละชีวิตเมือง นอกปลูกผัก ทำสวนได้ขายดีนะคะ พี่น้องเอ้ย
Men det är ju alltså sälja till direktkund. Visst, vi måste på.
นี่นะคะ เข้ามาในนี้ได้เลยเด้อ ใครที่อยู่ในสวีเดนนะคะ เข้ามาในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ เข้ามารับชมได้ รับซื้อผักสดๆนะคะ จากสวนเลยนะคะพี่น้อง นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นป้ายสวนเพิ่นนะคะ ป้ายสวนเพิ่น ใครที่อยู่สวีเดนก็เข้ามารับชมได้นะคะ พี่น้องสวน เจ้าของสวนใจดีมากนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้สัมภาษณ์นะคะ เพราะว่า เพิ่นบ่ว่างให้สัมภาษณ์นะคะ เพิ่น เฮาก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นแต่ว่าเพิ่นให้เฮาถ่ายได้นะคะ เพิ่นน่ะเฮาถ่ายได้